ครับขออนุญาตที่ประชุมนะครับ1 ต่อ 10ที่อาจารย์เมื่อครู่พูดถึงผู้รู้คือผม นะครับผมอยู่ในแวดวงสหกรณ์เนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า30 ปี นะครับแต่ไม่เปิดเผย นะครับข้อบังคับเนี่ยผมแก้ไขมานี่ไม่ต่ำกว่า4สหกรณ์ รวมทั้งชุมนุมสหกรณ์ที่กรุงเทพด้วยระเบียบนี้เขียนด้วยมือนะครับ ไม่ต่ำกว่า100ระเบียบเหมือนท่าน ที่ท่านบอกว่าเขาไม่ได้ปันผลเพราะว่าเขาเสียชีวิตวันที่ 21 พรบสหกรณ์พ.ศ. 2542 ข้อ 60 วงเล็บแรกเลย เขาบอกว่าให้จ่ายเป็นผลจ่ายเงินปันผล จ่ายเป็นเงินปันผลตามหุ้นที่ชำระแล้ว ชำระแล้วนะครับเขาไม่ได้กล่าวถึงว่าคุณจะตายหรือไม่ตาย คนละประเด็นนะครับ แต่วันที่ 21 เนี่ยของคุณพ่อประหยัดเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยขาดสมาชิกภาพอันนี้จริง ไม่ได้เถียงนะแต่เงินยังอยู่ ถูกไหมครับ เขาเสียชีวิต 21 วันที่ 23ผมไปดูสลิปแล้วเขตส่งเงินมา แต่สหกรณ์นี้ที่ว่า 5,000 แล้วไม่ได้ดอกเบี้ยเนี่ยสหกรณ์ชัตดาวน์วันที่ 22 เลย ถูกนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันแต่แน่ๆเงินปันผลถ้าใครตายแล้วไม่ได้นะครับข้อ 60 วงเล็บ 1 ของพรบสหกรณ์ ไปแจ้งความได้เลยครับขอบคุณครับ บังเอิญมี ในสมาชิกเรา1 ต่อ 10ก็มีคนอยากเห็นความโปร่งใสในสหกรณ์ เขาเอาเอกสารให้ผมดูพูดตรงนี้เลยนะ มีอยู่รายหนึ่งที่หล่มสักเสียชีวิตวันที่ 30 พฤศจิกา 17.35 น.เลยเวลาราชการแล้วเนาะ สหกรณ์จะบอกว่ายังไม่ครบต้องเที่ยงคืนถึงจะได้เงินปันผล 14 คนนะใน15 คนผมอยู่คนเดียวผมท้านะครับมีบันทึกอยู่ เขาต้องร้องว่าขอความเขาเรียกอะไรนะ ให้ทบทวนว่าเขาน่าจะเขามีหุ้นอยู่ล้านกว่านะ หุ้นน่ะล้านกว่าไม่ให้เขา ผมก็เลยบังเอิญผมเห็นเนาะ แล้วก็ผมรู้จักกับลูกสาวคนนี้ที่ทำงานคลินิกผมก็เลยแซวเขาว่าเฮ้ย เองไม่ต้องเสียใจหรอกเขาตายวันที่30เนี่ยเขายังไม่ได้ปันผลเลย พ่อเอง21อ่ะเขาอีกต้อง6 7เองก็9วัน
ครับขอ
เหมือนมีพวกเอาขออนุญาตก่อนนะครับเอานี่ของจริงเขาไม่เลย
ครับเดี๋ยวผมตอบไปเลยครับตอบเลยครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวสิ
ตอบ
เสร็จแล้วพอเช้าบังเอิญคำร้องอ่ะเขามีเบอร์โทรถูกไหมที่ลงบ้านติ้ว ใครอยู่บ้านติ้วครับมีไหมครับบ้านติ้ว มีไหมครับยกมือครับ ผมโทรไปอ๋ออาจารย์ตอนนี้ได้แล้วหนูต้องไปทำบันทึกผมก็เลยบอกทางนี้ว่าเขาทำบันทึกลองมาทำดูเผื่อจะได้
ครับครับใช่
แต่เมื่อวันที่27นะครับที่นั่งคุยเงี้ย ผมไม่ได้ตบโต๊ะนะท่านพงศักดิ์ ผมพูดต่อท่านรองผู้ว่ากกชัยว่า คณะกรรมการชุดนี้นะครับฟ้องนะ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับกิจการสหกรณ์ขอบคุณครับ แหมบรรยากาศอย่างนี้เนาะ ผมบอกแล้วไงผม30 ปีผมก็เคยเป็นแบบท่านนั่นแหละเวลาจัดเนี่ยไอ้ไหนที่มันไม่อยากให้เปิดมันจะไว้ท้ายๆแต่ผมคนสุพรรณนะครับลูกผู้ชายพอ ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับ แปลความหมายว่านะคืออย่างนี้ครับเงิน100,000เนี่ยท่านณรงค์โพสต์ไว้ที่ผมเคสนะเมื่อวานตำรวจถามนะผมก็รันหาเลยบังเอิญโชคดี Open Chat ผมยังไม่ได้ลบ ท่านประธานณรงค์ลงไว้ก็คือ 07.11 7-Eleven เลยครับ 21 ธันวาตำรวจแคปไปแล้วเมื่อวานผมรอดตอนแรกคิดว่าผมจะแจ้งความเท็จ นะครับท่านบอกว่าผู้ใหญ่ใจดี100,000ผมไม่ตกใจเพราะผมเคยรับบริจาคผมก็เป็นกรรมการผู้จัดการเป็นอะไรเคยได้เหมือนกัน ครับ ปรากฏว่า เอ๊ะวันมารับซองเขามีแหละผมก็ไอ้นี่เลยผมก็มารับซองผมกลับมาหวังจะได้ 1,000 เพราะประธานบอกว่าสูงสุดคือ 1,000 ใช่ไหมครับท่านณรงค์พยักหน้า 1,000 เปิดมาร้อยเดียว เอ๊ะถามในกัน10 คนได้แต่ส่วนใหญ่ก็100 10 คนนะมีคนได้200อันนี้ผมไม่โกหกนะครับมีคนได้200อยู่คนหนึ่งออกไปข้างนอกเจอวิไลเกษตรอาชีวะเหมือนกันประมาณ6 ท่าน บอกเฮ้ยได้กันเท่าไหร่มีคนได้105 ซอง200 ซองเดียว แสดงว่า16 คนเนี่ย16 คนนะเราเล่าให้ฟังมี200อยู่2แล้วก็มี100อยู่14ก็ตามหาเฮ้ยใครคือพวกโชคดีวะ 1,000 ที่ผมพยายามถามในไลน์เนาะ ก็ไม่เจอ ก็เป็นเหตุทำให้ผมเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าผู้ใหญ่ใจดี100,000เนี่ยผู้ใดเนาะใจดีแท้ อ่ะก็เลยทำหนังสือถึงพอเปิดออกมาโต๊ะแตก เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีแค่ 50,000 อีก 50,000 คือเงินของผมกับสมาชิกที่นั่งอยู่ตรงนี้อีก 50,000 เอาผมไม่แข่งใจเพราะท่านจัดไว้ 1.6 ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเลข 1.6 ล้าน เอามา 50,000 ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมจะดูว่าเงินผม 50,000 เนี่ยใครเป็นคนเซ็นรับไปบ้าง ไอ้ 50,000 ที่บริจาคผมไม่ซีเรียสนะ ใช่ไหมท่านณรงค์เงิน 50,000 ผมติดใจ ผมก็ถามว่าเอาทำบันทึกมาสหกรณ์บอกว่าไอ้600 ซองอ่ะไม่ได้รู้หรอกใคร แล้ว600 ซองจริงหรือเปล่า แล้ว600 ซองมันครบแสนไหม อันนี้ฟังผมก่อนนะฟังผมก่อนท่านณรงค์อย่าเพิ่งจับใหม่ ผมก็เลยไม่ใช่แล้วถามหาใครก็ไม่เจอ โดยท่านไปไหนแล้วหนีแล้ว ก็เลยไปแจ้งความว่าประธาน โกหก ใบเสร็จที่ได้มานะครับหลายท่านจะเห็นในไลน์แล้วนะครับ ขอโทษนะครับโรงเรียนตาดหมอกยังสวยกว่าเลย ขออนุญาตนะพาดพิงได้เพราะนั่งอยู่นี่ ใบเสร็จนะครับเดี๋ยวกล้องช่วยจับหน่อย ชัดๆครับ เป็นใบเสร็จที่ไม่สมบูรณ์ครับ หนึ่งก็คือคนรับเนี่ยไม่รู้ใครประธานก็ไม่เซ็น แล้วไอ้ตราเนี่ยมันเป็นตราประทับใช่ไหม ไอ้ที่เวลาผมไปกู้เงินเนี่ยนะโอ้โห สวยเลยนะใบเสร็จท่านก็กู้ผมก็เคยกู้ ไอ้นั้นน่าเชื่อถือ อย่างนี้ผมให้หลายคนดูคำแรกเลยครับ ปลอม ผมครับอยากให้มันใสปิ้งเลยล่ะนะ ท่านสิทธิโชคนะผมไม่ถึงตำแหน่งท่านเนาะ ท่านบอกว่า 1.2 นะใครมี ID 13 อยู่เนี่ยเอกสารนอกรอบนะท่านบอกว่าเป็นเงินที่นายจุดๆนะเดี๋ยวนะ เพื่อได้โอนเงิน นะครับวันจันทร์ผมจะไปขอสลิป เตรียมให้ดีนะครับวันจันทร์ผมจะขอสลิปผมจะทำบันทึกไป เตรียมหายผมด้วย ต้องมีต้นทางและปลายทางถูกไหมครับรายการโอน ถูกไหมครับทุกท่าน ถูกต้องนะต้องมี2ใบนะครับไม่ใช่ปลายทางท่านต้องขอคนนั้นว่าเฮ้ยคุณโอนมาเอามาให้ผมหน่อย สลิปโอนมาที่ปลายทางคือสหกรณ์ใครรับ ขอนะครับเวลาผมยังไม่รู้ พบกันวันจันทร์ผมครับ